ครับพี่น้องไอ้วันนี้มื้อนี้ก็ เดินทางไกลครับไปหากินเข้าป่าเข้า ดง ไปไกลครับไป พอดีมีพี่น้องเพิ่นโซ่ไปกินข้าวอยู่ ละอี อำเภอหนึงพุ่นละครับว่าก็อีจังหวัดหนึงพุ่นละครับ นะครับเตรียมเสบียงไปครับนี่ครับ เสื้อท้ายรถปิกอัพ ครับสาดก็ได้ครับหมอน นี่ครับ เสบียงมุ้งก็ได้ครับมุ้งสนาม เนี่ย ครับ อันนี้หลอดไฟล้อแมงครับ ครับเตรียมเสบียงกลับ เดินทางกลับไปอยู่ประมาณ 4 คนครับ เดี๋ยวนี้ก็เก็บเครื่องเก็บของอยู่ ร้านสังลั่นครับเอารถเพิ่นไปครับมื้อนี้ครับนี่ครับ เก็บของเสื้อท้ายรถก่อนครับ เดี๋ยวจังเดินทางไปน้ำเดียวครับ
เลยนะยูวุฒ
ครับตอนนี้สมาชิกเขาก็มาครบแล้วนะครับพี่น้องเรียกนี่ครับเต็มนี่ครับสมาชิกเขา
กำลังเตรียมเดินทางได้ มองสาม ทำไม่ได้มองสามเอารถอะไรมาเนี่ย
ครับ เตรียมเดินทางครับ
บอกเสียนึงไปนะ
เสือไปเลาะน้ำมองนอน
4 คนครับ ไอ้
ความดื้อก็เอาแหละ
สาโกยก็จะไปน้ำอยู่สีดายอยู่เพิ่นวะจะไปน้ำอยู่เพิ่นวะ นี่นะ
ลงเฟซไปได้เลยบอกว่า
เขาร่วมเดินทางได้สวัสดีครับเดินทางครับไป
กินข้าวป้าแล้ว
หากินข้าวเปล่าครับไปที่เลยวะอีกจังหวัดหนึ่งคนนี้เนาะ ฮะ
มุกดาหาร
เออ แนวหาอยู่หากินครับนี่ครับเอาไปอันนี้จุ้งนะครับ
เราเลาะเออญี่ปุ่นเลย
ก็กุ้งเต้นนะครับไป ดักกุ้งเต้นครับตัวนี้
โอ้ของเขาก็รถปิกอัพนี่
อันนี้ก็เหือก็ไปอยู่ครับ นี่ครับ
อาหารเขาตรงนี้
นี่แหครับ น้ำเสบียงครับ
จางปูห่ำ
เดี๋ยวครับ ต้องติดตาม ไปน้ำเดียวครับ ครับในตอนนี้กับ สมาชิกเข้ากับ4 คนครับพอดีนั่งรถไอ้4 คนครับ นั่งอยู่ข้างในเบิร์ดเลยครับ
ไปเที่ยวท่องเที่ยว
นี่ครับ ครับไอ้
จะเป็นกู
เติมน้ำมันก่อนครับ
มันเป็นกูรถ
มันโคกขวดใหญ่นะทางเธอได้ประกบใจจันไหม
เอาบ่
เต็มทาง300เพิ่นหวะ ทางลั่นวะ300เต็มทางอยู่บ่เนาะ
ว้ายว่าตะกี้ว่าเราซื้อเกลือบูดเว้ย
บ่บดอยู่นี่ก็ได้การบดยางเนาะ แค่
เอาวะจำนั้นบ่
แล้วเอาใหญ่กว่าหันก็ได้ป่ะเอามาเลยเอามาเลย
ครับ เติมน้ำมันครับ
เออ
พออยู่ป่ะ
ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาขึ้นไป ซานแหวครับเขาวะไทยแถวนี้เขาวะ <coughs> มาเลี้ยวมองนี้ขึ้นทันแหวครับตาท่องครับ ไปถ้าพี่ขับไปทางนั้นเต้าง่อยนะครับไปได้ ครับบรรยากาศท่องเมืองผู้ครับ
โอ้ไฟ ฟ้าแรงสูง3เส้นขึ้นเหรอเนี่ย
เออ
แต่ก่อนไม่ได้เสาไฟบ่
ก็ไม่ได้เลย
หมดแต่มัน
ได้เท่าสายโทรศัพท์
รักน้อยนี่ก็สับเข้ามาวังนึงนะ
แต่พอเขาออมมาอยู่ที่แซวเนาะ
ครับตอนนี้ก็กำลังละขึ้น
เขาแล้ว
เขาครับตาท่องครับเพิ่นว่า
เอาละ
รถมีแรงนะครับ
เยียบครับเกียร์สามเกียร์สามเยียบเลย
ครับ
เห็นบรรยากาศดอกข้างกันได้บาท ยอดได้ข่าวจากภาคที่ภูเขา
ครับ กาศ
โอ้
ต้องห้าม ต้องห้ามเขตอันกาฬสินธุ์ครับไปขึ้นสกลครับบ้านนี้
โอ้นักที่สวยบอก
สกลนะครับบ้านนี้
ทั้ง
ครับพี่น้อง
ที่ทำ เยี่ยม ไปมันเด้อโชคดีโชคดี
เททิมเหรอปูนก็เททิมเหรอมันล้น
จากของน้ำบีแล้วขึ้นภูห้ามภูเลยเนาะสีแดง เทไปน้ำทาง
ครับ เอา พ้นมาพักหนึ่งครับ เอาครับพี่น้องรถเพิ่นกะ
เอารถหลายเส้นนี้แต่เก่ามันมีหลายอันนี้เนาะ
เราก็ได้ถึงคู่
ครับ เงินนี้พักหนึ่งครับ
สันสอง
โอ้
โอ้ สองพัน ต่ำ
ขึ้นมาแล้วครับพ้นแล้วครับ
โอ้ที่สามก็ยังมี นี่หนัก
อันนี้ซื้อกี่สอง รถสีแดงเกียร์สามนี่มีบิดเด้
เอาละ
ขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้เขาฮ้องว่า ตาทองครับหมู่นี้
ก็ได้ทางไปแต่นี่แหละ
ดี
วัดบ่
ครับเป็นสำนัก
เดี๋ยวถึงยังจะดีออก ขับเคลื่อนสี่ล้อแลน
โอ้ขึ้นไปอย่าง
เออ
แต่เก่า แล้วเขาก็ตั้งเสาแล้วนำอันนี้เนาะ โอ้จักจั่นเอาละแบบ
นี่ก็โอ้เขาสั่งก็เอส ไฟมาแต่บ้านเฮานะ
แสดงว่าเป็นที่จับจองคือเนี่ยแถวนี้นะ
เขาก็มาสายไฟนี่นะแต่เก่าไม่ได้นะ
เนาะ แต่เก่ามันมีได้แปลนอันนี้เนี่ย
มีได้แปดแล้ว
นั่นเป็นที่จับจองมาแล้วเขาตัดออกมานะ
มันได้ไฟเท่านี้แล้วเขาก็มาเยี่ยมมาอยู่แล้วบัดนี้รอนี่
นี่มันอัน ไม่หักครับ
อันนั้นนี่
โอ้เจริญต่อไป
แรงต่ำเนาะแรงต่ำเลย
นี่ในเทงนี่เผื่ออะไร
แรงสูงหมดเลย
นี่ดักนี่
ฮะ
ช่างนี่
เออตั้งบอก ก็ได้แล้วสนอ
เป็นที่จับจองเขาจะเบิดแล้วนะมันนี่
แรงต่ำแล้วไฟไหม้ <laughs> นี่จับจองแล้วเอามาหาซื้อ
โค้งอันตรายลงไปเลย
<laughs>
มีเลี้ยวบ่
โค้งอันตราย
แค่เลี้ยวนี่อันตรายตรงเลยครับเอิ้นมาฮอดไอ้
โค้ง ตันแวะบัดนี้
ครับฮอดกกตูมแล้วนะครับ อันนี้ครับ ตรงที่เขาฮ้องว่าไอ้ พะเลบะ
อัสแว
กกตูม
บ้านซานแว
ซันแหว อำเภอกกตูมครับเขตอำเภอกกตูม
ตำบล
บ่ฮ้องเป็นอำเภออยู่เลยเนาะ
ตำบล
ตำบลกกตูมครับ
ตำบล
กกตูมครับ
อำเภอหนองโลง
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับ
โอ้สุกแต่แตงโมนี่เนี่ยกระดอก
อ่ะก็มีเอ็ดจากเธอวะ
ยังเป็น
มาเธอเลยก็ยังเดินเดินอยู่เลย <laughs> ตาบพอดามพอ
หน่อยลืมเมืองทางหลังไม่ได้เปิดปีบ่
เจ้าแหละ
ทางตรงนี้ไปสิเลสนี่
ได้ บ้านธรรมกู
บ้านอันนั้น ตามกูบ้านก็ดี
อันนี้
บ้านครับ
เทศบาลอะไรวะ
ตูม
กกตูมครับ
จะได้เหินซ้ำอยู่
โอ้ย
คือเทศบาลของตูมอ่ะ
คักอะไรกันได้ ยานกวาดอยู่บ้างไร
ครับ
ก็ใส่เดี๋ยวสาวลาว
อันนี้เฮาเลยอยู่ประมาณจักกิโลเนาะเบิ่งว่าง20บ่ฮอดอยู่บ่
รุ่นแล้ว
ว่าง20โลครับ
บางนี่นะ
เหลืออยู่ประมาณ20โลนี่แหละครับเราฮอดอันที่หมาย
จากละหอดเฮิน เฮินอีผู้หนึง
ฮอดเอิ้นเซลครับไปหาเซลเอิ้นไปหาเซลครับเซลเพิ่นทาอยู่ผมครับ
เฮินซิว มีในหอดน้อง
เซล
มีในหอดมองหา
บ่หัน
แกงโพไปทางนี้บ่
โอ้ เก่งพะโล
ดงหลวงตรงไป ครับ บ้านแก่งนาง
นอน
ครับนี่ครับมาฮอดแล้วมองไง
นี่มึงมือเลย
พี่น้องเพิ่น
จุ่มกองตื่นอยู่
ครับเพิ่นพี่น้องที่
เออฮอนี่เออมองเย็น
พาไปมองหาอยู่หากินก็ดีครับ เอารถจอดป่าหยางเลยครับผม
ฮ่อฮ่อ
ครับ
โอ้ไปยาว
ครับฮอดแล้วครับ
พักก่อนครับพักก่อน กินข้าวกินน้ำก่อน
ครับ
เขากินน้ำก่อน
ข้าวกินน้ำก่อน
โอ้เย็น
ว่ากินข้าวกินน้ำก่อน
เย็นเด้
ครับ นี่ครับบรรยากาศ มาจอดรถใหม่ๆครับฮอดแล้วครับ ครับเพิ่นไอ้พี่น้องเพิ่นกะอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ โรงงาน โอ้ ถนนเส้นนี้บรรยากาศ คือว่าฟ้าดังพี่น้องบางท่าน คืนนี้เราไปลงตะไคร่ ครับเดี๋ยวเฮาห้ามมาเฮิรนอันไทย พี่น้องเสียโอ้
โอ้เล่นลึก สาเหตุ
ครับ
ทั้ง ใครเอาโกดอันนั้นมาในฮัน
นี่ครับเพื่อนอันว่องเฮามากับเพื่อนละพาไปหากินกะ นี่ครับติดทางครับ มองอันที่ละมาก็ดี
ไปเรื่อยๆไทยไปอันนั้นมาแล้ว
ครับตอนนี้เฮาก็ออกมาหนังท้ายรถครับ อันเยอะออกจากบ้านไอ้
จอด
ไอ้พี่น้องครับ นี่ก็กำลังลง ห้องน้ำครับลงป่า
ไม่ไหลทั้งเบิดบ่ เนาะ ไม่ไหลทั้งเบิดทางเลยได้ไหม
ไหลไหลครับ
ไม่ไหลเลยว่ะ
เราไม่ไล่ ไม่ไล่ ไปเลยไปเลย
เงียบไปตรงนั้นจะมีขี่วาง
ยันต่ำคนนี้
1 2 3นะ โอ้ดงไม่ไหล
ลงไม่ไล่เหรอครับ
ลงไม่ไหล
ลายจนขี้คร้านกินบ่
ลงไม่ไหลเลยตอนนี้
ครับทาง
ลงไม่ไหลแท้ๆเลย
ครับ
มองโหย
ครับ บรรยากาศเฮารถเฮากันมาได้ฮอดหม่องนี้แหละครับ ไปมีได้ต่อ
แม่ไข่เห็นบ่ แม่ไข่
ก็ไปกะเดินเท้าได้ครับ สัมภาระเฮา เพราะว่าตรงนี้เฮาละจอดรถไว้หม่องนี้ครับ ตรงนั้นเป็นห้องน้ำ
ธรรมชาติครับ
มาเบิ่งครับ ฮอดป่าแล้วครับ จักเสียงเผือต่อเสียงเผือแล้วบัดนี้ครับ ฮอดป่าแล้วครับ
โอ้ คือเด่นแต่เก่าดิ
นั่น
ลงมาเห็นป่าก็ไล่ คือเด่นแต่เก่าเลย
เสียงแมงไม้แมงนั้นฮ้องแล้วครับ อยู่ป่าครับ ว่าจักจั่นก็มีแม่นนะครับพี่น้อง มาอันนี้มาคนละจังหวัดอะเด้ครับ ไม่ได้อยู่กาฬสินธุ์นะครับ อยู่สกลนครแล้วครับ
มุกดาหาร
ฮะ
เขตมุกดาหาร
มุกวะนี่ โอ้ มุก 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 เป็นมุกครับ มุกดาหารครับตรงนี้
เดี๋ยวมุกดาหาร
อ๋อ
คนมุก
อ่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บของครับ ครับ นี่ครับ บรรยากาศหม่องเฮาละปักหลักอยู่ อันคืนนี้ครับ อยู่ริมหนองนี่นะครับ นี่ครับ เรือก็ได้ครับ เรือที่ละ นี่ครับ บรรยากาศอันนี้เป็นปลายน้ำครับ มันมีแมนอยู่หน้าเขื่อนครับ อยู่ท้ายน้ำครับ หม่องเฮามานี่ อยู่ท้ายน้ำครับ หม่องเฮาละปักหลักกางเต็นท์ค้างแรมคืนนี้ครับ อยู่นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ นั่นแหละ แต่งหม่องเฮาละอยู่ครับ ตรงนี้
ดีแล้วนี่ผมนี่ นะฮังมิ้น ฮะ นะฮังมิ้น เออ มิ้นเดี๋ยวมันหางละ
บรรยากาศครับพี่น้อง พอดีน้ำมันท่วมมากะ ต้นไม้ที่อยู่ต่ำก็ตาย ตายครับ ตายแห้งเลยครับ ธรรมดาครับ ก็จะเป็นแหล่งน้ำแหล่งปลาแหล่งกุ้งปลาอาศัยอยู่ครับ ครับ เฮาก็ได้กาดมากินนะครับ มากินบรรยากาศครับ ครับ เดี๋ยวจะตามต่ออีกคลิปหน้าครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเป็นคลิปไปครับ เพราะว่าวันนี้มานอนคืนครับ ครับ